มี follower ท่านหนึ่งนะครับสอบถามเกี่ยวกับงานจปนะครับเอ่อท่านไม่ได้เป็นจปนะไม่แน่ใจว่าทำอาชีพอะไรก็ inbox สอบถามมาว่าเอ่ออยากสนใจอยากจะทำงานด้านจปเนี่ยนะครับมีวุฒิม หกเนี่ยจะเริ่มต้นยังไงนะครับเอ่อวุฒิม หกเนี่ยก็สามารถอบรมเป็นจปเทคนิคได้ นะครับเอ่อเอาตามกฎหมายเนาะถ้าตามกฎหมายเนี่ย ไม่ได้ระบุนะว่าเรียนจบอะไรนะครับคือพูดง่ายๆก็คือไม่มีวุฒิก็ไปอบรมเป็นจปเทคนิคได้นะครับไม่มีวุฒิก็ไปอบรมจปเทคนิคได้แต่ว่าตามกฎหมายเนี่ยนะเอาตามกฎหมายก่อนนะตามกฎหมายคือคนที่จะเป็นจปเทคนิคเนี่ยนายจ้างต้องแต่งตั้ง นะครับพอนายจ้างแต่งตั้งเสร็จเนี่ยนายจ้างจะต้อง ส่งเราไปอบรมนะครับแล้วก็ขึ้นทะเบียน นะครับอันนั้นคือตามกฎหมายนะครับหรือใครที่อบรมมาแล้วมี cert มาแล้วมีวุฒิมาแล้วนะครับนายจ้างแต่งตั้งก็สามารถไปขึ้นทะเบียนได้เลยนะครับกรณีของเอ่อ follower ที่สอบถามมาใน inbox นะครับอันนี้ไม่ได้เป็นลูกจ้างนะไม่ได้เป็นลูกจ้างแต่ว่า อยากจะไปอบรมเพื่อเอาวุฒิมาสมัครงานนะครับผมก็แนะนำไปว่าก็ ลองติดต่อกับหน่วยฝึกไปดูก่อน นะครับนะแต่ผมคิดว่าหน่วยฝึกไม่ปฏิเสธ นะครับเพราะว่าตอนผมไปอบรมเนี่ยผมก็ไม่ได้เป็นจปนะ นายจ้างไม่ได้แต่งตั้งนะครับผมไปอบรมเองนะครับผมก็แจ้งหน่วยฝึกเขาว่า ผมนายจ้างไม่ได้ส่งผมมานะผมผมมาอบรมเองนะครับผมอยากมาหาความรู้เองแล้วก็ อยากมาหาความรู้เองอยากได้ใบ cert นะครับนะทางหน่วยฝึกเขาก็ ไม่ได้ติดอะไรนะครับหน่วยฝึกก็ไม่ได้ติดอะไรหน่วยฝึกเขาก็อนุญาตให้อบรมได้นะครับคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรก็สามารถอบรมได้นะครับ หลังจากอบรมแล้วก็แนะนำต่อนะครับก็แน่นอนพออบรมปุ๊บได้ใบ cert มาก็ ต้องลอง สมัครงานดูนะต้องลองหางานทำดูก่อนนะครับก็แนะนำไปว่าลองดูบริษัท เล็กๆไปก่อน นะหรือถ้าได้บริษัทใหญ่ก็แล้วแต่เนาะเพราะว่ามันคือการหาประสบการณ์ในการทำงานนะครับแต่แนะนำไปเพิ่มเติมว่าอยากให้ลองดูบริษัทที่เขามีระบบ การจัดการด้านความปลอดภัยอันนั้นดีเลยนะครับพอเข้าไปปุ๊บเราก็จะได้เรียนรู้ว่าเอ๊ะจปเขาไปทำอะไรกัน นะหรือถ้า อยู่ในบริษัทไปได้งานบริษัทที่เขาไม่มีระบบนะครับแต่ว่าไปเจอ owner ที่เขามีระบบ อันนี้ก็ดีนะครับเพราะว่าเราก็จะได้เรียนรู้จาก owner นั่นแหละนะเรียนรู้จาก owner เรียนรู้จากจปโรงงานเพราะสุดท้ายแล้วเวลา owner เขาเข้ามา เขาเข้ามาทำงานร่วมกับเราอะ coordinate ร่วมกับเราอะนะครับเขาก็จะบอกเราว่าเอ้ยอันนี้ต้องทำอย่างนี้นะมันเป็นกฎหมายข้อนี้นะ นะต้องปฏิบัติตามนี้นะต้องมี procedure ตัวนี้นะนะครับ นะมันก็เราจะได้ความรู้ความเข้าใจนะครับทุกอย่างมันมี มันมีก้าวแรกเสมอเนาะนะครับผมเป็นจปใหม่ๆก็ งูงูปลาปลาเหมือนกันนะครับไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยรู้อะไรก็มาเรียนรู้เอามาเรียนรู้เอานะครับก็ล้มลุกคลุกคลานมานะครับกว่าจะเก่ง เนาะ ทุกวันนี้ก็ยังไม่ถือว่าตัวเองเก่งนะ ผมก็ยังเรียนรู้อยู่ทุกวันนะ นะครับ เพราะว่างานจปเนี่ยมันไม่ใช่ มันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์นะ มันไม่ได้เรียนรู้แค่จบวันนี้นะครับ กฎหมายมันอัปเดตตลอด กฎหมายมันอัปเดตตลอด แล้วก็พวกเทคโนโลยีสังคม สภาพแวดล้อม เอ่อ มันหลายอย่างนะครับ มันหลายอย่าง เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เฉพาะอาชีพจปเนาะ ทุกๆอาชีพมันมีการปรับเปลี่ยน มีการพัฒนา มีการต่อยอด มีการเรียนรู้ตลอด อาชีพจปก็เหมือนกันนะครับ นะ การมาเริ่มใหม่เนี่ยเรายังไม่รู้อะไรหรอกนะ ผมมาใหม่ๆ ผมเข้ามาทำอาชีพนี้ใหม่ๆ ผมก็งงๆเหมือนกัน งงๆเหมือนกัน อบรมได้ใบ cert มาร้อนๆเนี่ย มาสมัครงานเนี่ย เข้าไปก็เอ๊ะ ให้ ให้มาทำอะไรวะ นะ ก็ไปนั่งงงๆนะครับ จน จนเจอประเด็น เจอปัญหา เจอ point มันก็จะฝึกเราไปเรื่อยๆนะครับ ที่สำคัญก็แรกๆเราก็ดูทฤษฎี ดูเนื้อหาไปก่อนนะ ไปอบรมปุ๊บก็เอาข้อมูลในการอบรมมา มาหาข้อมูลต่อ มาต่อยอดต่อนะครับ แล้วก็เข้าไปติดตามเพจจป เข้าไปในกลุ่มจป กลุ่มไลน์จป ซึ่ง ซึ่งทุกวันนี้มันสะดวกมากเลยนะ สะดวกสบายมากนะครับ โซเชียลมีเดียออนไลน์เนี่ยมันสามารถที่จะรวมกลุ่มวิชาชีพเข้ามาอยู่ในกลุ่มเดียวกันได้นะครับ ทำให้เราได้ ได้ความรู้จากรุ่นพี่เยอะนะครับ นะ ฉะนั้นก็ วิธีการที่แนะนำก็คือไปอบรมก่อนนะครับ confirm กับหน่วยฝึกก่อนนะ ว่าผมไม่ได้เป็นลูกจ้าง แต่ผมอยากไปอบรมหาความรู้ ซึ่งวัตถุประสงค์เราคือจะไปเอาวุฒินั่นแหละ จะไปเอาใบ cert นั่นแหละนะครับ แต่ก็บอกหน่วยฝึกเข้าไปหน่วยฝึกเข้าไปนะครับ โทรไปเลยนะ โทรไปเลย เอ่อ ของ follower ท่านนี้อยู่ที่กรุงเทพเนาะ ผมก็แนะนำสมาคมส่งเสริมความปลอดภัยไปนะครับ นะ โทรไป confirm กับสมาคมก่อนว่าไม่ได้เป็นลูกจ้างนะ นะครับ แต่ว่าอยากมาอบรมหาความรู้นะครับ อยากได้วุฒิ อ่า พูดง่ายๆ อยากได้วุฒินะครับ คิดว่าหน่วยฝึกเนี่ยไม่ปฏิเสธหรอกนะครับ เพราะว่ากฎตามกฎหมายเนี่ยเขาก็ไม่ได้ห้ามนะ เขาก็ไม่ได้ห้ามว่าถ้าไม่ถูกแต่งจ้าง ถ้าไม่ถูกแต่งตั้งโดยนายจ้าง ถ้าไม่ได้เป็นลูกจ้างไปอบรมไม่ได้นะ เขาก็ไม่ได้ห้ามนะ นะครับ ไปอบรมได้นะครับ ผมก็อบรมได้นะ ผมก็ไม่ได้ถูกแต่งตั้ง ไม่ได้มีนายจ้างส่งไป ผมก็ไปเองผมนี่แหละ ผมก็บอกหน่วยฝึกว่าผมมาเอง ไม่มีใครส่งผมมานะครับ เขาก็ให้อบรม ก็ได้ cert ได้อะไรมาสมัคร มาสมัครงาน ขึ้นทะเบียนได้ตามกฎหมายนะครับ มีเลขกสลมีเลขทะเบียนจปตามกฎหมาย ทำงานจปมาสิบกว่าปีแล้วนะครับ จะเข้าปีที่สิบสามแล้วเนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะครับ ได้ใบ cert ปุ๊บหางาน หางานปุ๊บก็เก็บประสบการณ์ อ่า เก็บประสบการณ์นะครับ โดยเฉพาะ เอ่อ เห็นทาง follower ท่านบอกว่าท่านน่าจะสนใจงานก่อสร้าง โอ้ งานก่อสร้างนี่ดีเลยนะครับ แต่ว่าเหนื่อยนะ บอกไว้เลย เหนื่อย ร้อนนะครับ เหนื่อยร้อนนะครับ ตากแดดตากฝน <laughs> นะครับ นะแต่สนุกนะเพราะงานก่อสร้างเนี่ยเราจะเจออะไรที่มัน several มาก หลากหลายมากนะครับ อย่างเช่นเขาจะเนี่ยเขาจะสร้างถังใบเนี้ยสักใบหนึ่งเนี่ยโอ้โห มันเริ่มตั้งแต่พื้นดินเลยอ่ะ มันเริ่มตั้งแต่พื้นดินเลยนะเราจะเห็นว่าเขาปรับพื้นยังไง นะครับเขาลงเข็มยังไงเขาหาลายยังไงเขาทำ foundation ยังไง นะถังบรรจุน้ำมันลูกเนี้ยนะครับมันมีสเปคแบบไหนตามกฎหมายวิศวกรรมมันเป็นยังไงนะทำไมต้องทำบันไดลักษณะนี้ไอ้บันไดโค้งๆที่ทำขึ้นไปเนี่ยลูกบันไดมันมี standard อะไรอ้างอิงกฎหมายตัวไหนวิศวกรรมสถานว่าไว้ยังไงอ่ะมัน มันไปได้หมดนะครับเห็นบนนู้นไหม บนสุดนู่นของถังก็จะมีสายล่อฟ้านะครับกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องสายล่อฟ้ามีอะไรบ้างทั้งกฎกระทรวงแรงงานแล้วก็กฎหมายทางด้านวิศวกรรม นะกฎหมายทางด้านวิศวกรรมควบคุมหรือว่ามาตรฐานทางวิศวกรรมนะครับเราก็สิ่งเหล่านี้มันอยู่ในอินเทอร์เน็ตทั้งหมด นะครับเราเจอหน้างานปุ๊บเราก็ไปต่อยอดหาความรู้ต่อยอดแล้วมันมีกฎหมายอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับงานของเรานะครับนะอย่างการสร้างถังใบนี้นะครับ นะสิ่งที่มันจะมาเกี่ยวข้องกับมันก็คือกฎหมายบนที่สูง ใช่ไหมต้องเอาเครนมายกมีกฎหมายเครื่องจักรปั้นจั่นหม้อน้ำมี hot work มีงานใช้ความร้อนประกายไฟต้องมีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของเอ่องานที่มันมีประกายไฟงานที่ใช้ความร้อนงานตัดแก๊สงานเชื่อม อะไรพวกนี้นะครับมีการใช้ boom lift X-lift นะกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเครื่องจักรสำหรับยกคนขึ้นทำงานบนที่สูงมันเกี่ยวข้องกันหมด นะครับสิ่งเหล่านี้เรามาสามารถมาหาความรู้มาพัฒนามาต่อยอด ได้นะครับงานก่อสร้างเนี่ยมันจะอย่างเงี้ย เยอะเหนื่อย several แต่มันสนุก นะครับแต่มันสนุกสนุกหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> แต่สำหรับผมมันก็มันก็มีหลายรสชาติอ่ะมีความรู้สึกอ่ามีมีหลายรสชาตินะสนุกเศร้าอะไรก็ว่ากันไปนะเครียดนะเฮฮานะแล้วแต่นะมันมีหลายๆ moment ในส่วนของจปก่อสร้างนะยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับลองดูแล้วกันนะครับไปอบรมได้ใบ cert สมัครงานหาประสบการณ์เก็บประสบการณ์เก็บชั่วโมงบินนะแล้วก็ เราก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆ นะครับจากอาชีพอ่าและสามารถสามารถที่จะ up ไปเป็นจปเทคนิคขั้นสูงได้ด้วยนะนะครับจากจปเทคนิคนะครับสามารถที่จะต่อยอดไปเป็นจปเทคนิคขั้นสูงแล้วก็จปวิชาชีพได้ด้วยนะครับย้อนไปดูคลิปเก่าๆเนาะถ้าอยากดูข้อมูลถ้าอยากรู้ข้อมูลหรือไม่ก็ search เข้าไปใน เอ่อ TikTok เลยก็ได้นะครับว่า อบรมจปเทคนิคเทคนิคขั้นสูงวิชาชีพเนี่ยมันจะมีคลิปเก่าๆที่ผมทำไว้อะเดี๋ยวก็จะเห็นหน้าผมอยู่ใน Search Engine นั่นแหละ นะครับนะยังไงก็ลองดูเนาะลองดูแล้วกันเป็นแนวทาง